ก็มีธรรมะน่าสนใจ เอามาเล่าสู่กันฟังเนาะ วันนี้ก็เป็นเรื่องราวของเทพธิดาสององค์ แย่งที่อาบน้ำกัน แล้วที่สำคัญก็คือว่ามีเศรษฐีอีกคนหนึ่งเป็นคนตัดสิน โอ้ เรื่องราวน่าสนใจ แล้วก็ได้ข้อคิดดีด้วยเนาะ ก็มีพุทธศาสนสุภาษิต ในสิริกาลกนิชาดกว่า อัตนากุรุเตลักขิง อลักขิงกุรุตัตนา นะหิลักขิงอลักขิงวา อัญโยอัญยัสสะการโก แปลว่า บุคคลย่อมทำความดีและความชั่วด้วยตนเอง คนอื่นจะทำความดีหรือความชั่วให้แก่คนอื่นไม่ได้เลย อันนี้ของแท้เลยนะ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ใครทำใครได้นะ ท่านกล่าวไว้อย่างนี้ว่า ความเป็นผู้สะอาดด้วยความดีในจิตใจนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า คนดี ย่อมไปหาคนดี คบกับคนดี ครั้งเมื่อพระบรมศาสดาประทับอยู่ที่พระเชตวัน ได้ปรารภถึงท่านอนาถปิณฑิกะเศรษฐี นับตั้งแต่ท่านดำรงอยู่ในโสดาปัตติผล เป็นพระอริยบุคคล ท่านมีศีลห้าเป็นปกติ ไม่เคยขาดแม้แต่วันเดียว แม้ภรรยาบุตรธิดา บ่าวรับใช้ทั้งหมดของท่าน ต่างพากันรักษาศีลห้าไม่ขาดเช่นเดียวกัน เรื่องราวของท่าน จึงเป็นที่โจษจัน เป็นที่อนุโมทนาของนักสร้างบารมีทั้งหลายตลอดมา วันหนึ่งพระภิกษุ ได้นำเรื่องนี้ไปสนทนากันที่โรงธรรมสภา เมื่อพระบรมศาสดาทรงสดับดังนั้น จึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ไม่ใช่แต่เพียงในภพชาตินี้เท่านั้น แม้โบราณกบัณฑิตทั้งหลายก็เป็นผู้สะอาด และยังทำหมู่บริวารให้เป็นผู้สะอาดเช่นกัน จากนั้นพระองค์ ได้นำเรื่องในอดีตมาตรัสเล่าว่า อันนี้ก็คือว่าพระพุทธเจ้าระลึกชาติเลย แล้วเอามาเล่าให้ฟังนะ ในชาติหนึ่ง พระโพธิสัตว์เกิดเป็นเศรษฐี อาศัยอยู่ในเมืองพาราณสี เป็นผู้มีจิตใจดีงามมาก รักการสร้างมหาทานบารมี ท่านให้ทานไม่เคยขาดแม้แต่เพียงวันเดียว วันไหนที่ยังไม่ได้ถวายทาน วันนั้นท่านจะยังไม่กินข้าว เป็นผู้มีจิตใจรักการให้ทานมาก อีกทั้งยังเป็นผู้ตั้งใจรักษาศีล และศีลของท่านบริสุทธิ์มาก เหมือนแก้วมณีที่ไม่มีรอยตำหนิแม้แต่น้อย อื้อหือ สุดยอด ครั้นถึงวันอุโบสถ ท่านตั้งใจรักษาอุโบสถศีล ความดีงามเช่นนี้ จึงทำให้ทั้งภรรยา บุตรธิดา และทาสบริวาร ต่างประพฤติธรรมเช่นเดียวกับท่าน ทำให้เหล่ามนุษย์และเทวดา ต่างชื่นชมและอนุโมทนาสาธุการ เป็นที่รู้จักกันทั่วไปว่า ท่านเศรษฐี เป็นผู้สะอาดด้วยความดี แม้บริวารของท่านก็เป็นผู้สะอาดด้วยความดีเช่นกัน วันหนึ่งท่านเศรษฐีคิดว่า ถ้าหากใครเป็นผู้มีบริวารสะอาดเป็นปกติ เข้ามาหาเรา การที่จะให้ที่นั่งที่นอนของเรา แก่บุคคลนั้นไม่เป็นการสมควรเลย ควรที่จะตระเตรียมที่นั่งที่นอน ที่ยังไม่เปรอะเปื้อน ที่ยังไม่มีผู้ใดใช้ ไว้ให้บุคคลนั้น คิดดังนั้นแล้ว ท่านได้ให้จัดที่นอนที่นั่ง ไว้ในที่ที่เหมาะสม คนดีนี่ ไปที่ไหนใครก็อยากจะต้อนรับอย่างดีนะ ครั้งนั้นมีเทพธิดาสององค์ คือธิดาของท้าววิรูปักษ์ ชื่อกาลกันนี และธิดาของท้าวทัตตรส ชื่อสิริ ต่างอยู่ในเทวโลกชั้นจาตุมหาราชิกา ทั้งสองถือของหอมและดอกไม้จำนวนมาก พากันมายังท่าน้ำสะอโนดาต สะอโนดาตก็คือสระน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในป่าหิมพานต์นะ ด้วยตั้งใจว่าจะเล่นน้ำที่ท่าน้ำนี้ ก็มีเรื่องที่น่าอัศจรรย์คือ ถ้าน้ำจะจัดไว้เป็นระเบียบเรียบร้อย จะไม่ปะปนกัน จะแยกกันว่า นี่ท่าสำหรับพระพุทธเจ้า สำหรับพระปัจเจกพุทธเจ้า สำหรับพระภิกษุ ท่าสำหรับดาบสทั้งหลาย สำหรับเทพธิดาก็จะเป็นอีกที่หนึ่ง ไม่ปะปนกัน แสดงว่าสระอโนดาตเนี่ยโอ้โหใหญ่มาก แล้วก็มีชนหรือว่าเทพหลายชั้นนี่ มาใช้ที่นี่ด้วยนะ วันนั้นมีเรื่องบังเอิญเกิดขึ้น เมื่อเทพธิดาทั้งสอง มาถึงท่าน้ำในเวลาเดียวกัน ต่างฝ่ายต่างอยากจะอาบน้ำก่อน ทั้งสองตกลงกันไม่ได้ เทพธิดาทะเลาะกันแย่งที่อาบน้ำโอ้ไม่ธรรมดานะ เทพธิดาชื่อกาลกันนีเป็นฝ่ายกล่าวก่อนว่า ฉันเป็นผู้เที่ยวตรวจดู และรักษาโรค สมควรจะอาบน้ำก่อน ฝ่ายสิริเทพธิดาชี้แจงว่า ฉันเป็นผู้ที่ปฏิบัติชอบควรจะได้อาบน้ำก่อน เมื่อตกลงกันไม่ได้ จึงพากันไปหาท้าวมหาราชทั้งสี่ขอให้พระองค์เป็นผู้ตัดสินโอ้โห ท้าวมหาราชทั้งสี่นี้ ปกครองสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา แสดงว่าเรื่องแย่งที่อาบน้ำนี่เป็นเรื่องใหญ่จริงๆเลยนะ ท้าวมหาราชทั้งสี่เกรงว่าการตัดสินให้ผู้ใดผู้หนึ่งได้อาบน้ำก่อน จะทำให้อีกฝ่ายไม่พอใจ จึงส่งไปหาท้าวสักกะโอ้โห ตอนนี้เรื่องแย่งที่อาบน้ำนี่ไปถึงพระอินทร์ละโอ้โหไม่ธรรมดานะ ท้าวสักกะไม่อาจตัดสินได้ จึงออกกุศโลบายว่า ในเมืองพาราณสีมีเศรษฐีท่านหนึ่งเป็นคนดี ในบ้านของเขาปูอาสนะ และที่นอนอันสะอาดไว้ ถ้าหากใครสามารถนั่งหรือนอน บนที่ที่เศรษฐีจัดไว้ก่อนผู้นั้น สมควรได้อาบน้ำก่อน เรื่องนี้เรื่องใหญ่จริงๆลงไปถึงเมืองพาราณสีด้วยโอ้โหไม่ธรรมดานะ นางกาลกณีเทพธิดาจึงรีบประดับประดา ด้วยเครื่องประดับสีเขียว ลงมาจากเทวโลก มาปรากฏกายลอยอยู่บนอากาศ ในที่ไม่ไกลจากท่านเศรษฐี ในระหว่างมัชฌิมยาม เศรษฐีก็ถามว่าท่านเป็นใครกัน เทพธิดาตอบว่าดิฉันเป็นธิดาของท้าววิรูปักษ์ เป็นผู้ที่เหี้ยมโหด ใครๆต้องเกรงขาม นามว่ากาลกันนี ท่านเป็นผู้ที่ฉันขอโอกาสแล้ว ขอจงให้ที่พักแก่ดิฉันด้วยเถิด เทพธิดาองค์นี้ก็ว่ากันตามตรงเลย บอกตัวเองเนี่ยโอ้โหน่าเกรงขามเหี้ยมโหดไม่ธรรมดา เดี๋ยวมาดูว่าเศรษฐีจะว่ายังไงเนาะ เศรษฐีต้องการทดสอบนางจึงถามว่า ตัวท่านนั้น ชอบผู้ชายที่มีความประพฤติเช่นไร โอ้โห เศรษฐีนี่ไม่ธรรมดายิงคำถามเทพธิดาเลยเนาะ ธรรมดาของเทพธิดาจะไม่พูดโกหก นางจึงตอบว่า ดิฉันชอบชายที่ลบหลู่คุณท่าน ตีตนเสมอดุดัน โหดเหี้ยมโอ้อวด มีจิตริษยาโอ้โห ชายใดได้ทรัพย์มาแล้วนำมาปรนเปรอให้หมดไป ผู้นั้นจะเป็นที่รักของดิฉันโอ้โห เทพธิดาองค์นี้ก็ตรงไปตรงมานะชอบผู้ชายโหดๆอิจฉาริษยาด้วยโอ้ไม่ธรรมดานะ ท่านเศรษฐีฟังดังนั้นจึงรีบตอบว่า นางกาลกณีเอ๋ย ความประพฤติของท่านหาเป็นที่รักของเราไม่ ขอท่านจงไปอยู่ที่อื่นเถิด เทพธิดาองค์นี้ไม่ผ่านนะ ในเวลาที่เทพธิดากาลกณีหลีกไปแล้ว สิริเทพธิดา ได้มายืนปรากฏกายอย่างสงบเสงี่ยมเรียบร้อย ด้วยความที่นางเป็นผู้มีศีลและประพฤติธรรม ราศีแห่งความดีนั้นเอิบอามไปทั่วร่างของนาง เมื่อท่านเศรษฐีเห็นเช่นนั้น จึงถามว่าท่านเป็นธิดาของใคร เทพธิดาตอบว่า ดิฉันเป็นธิดาของท้าวทัตตรส มีนามว่าสิริลักษณ์ เศรษฐีจึงถามต่อว่า เจ้าชอบผู้ชายประเภทไหน เทพธิดาตอบตามความเป็นจริงว่า ชายใดที่ไม่โกรธ มีกัลยาณธรรม มีการเสียสละ และรักษาศีลเป็นคนซื่อตรง แม้จะเป็นใหญ่ก็อ่อนน้อมถ่อมตน ดิฉันชอบใจชายที่มีความประพฤติเช่นนั้น เทพธิดาองค์นี้ชอบชายที่เป็นสุภาพบุรุษมีคุณธรรมด้วยนะ ท่านเศรษฐีได้ฟังดังนั้นรู้สึกชื่นชม จึงกล่าวว่า เตียงและที่นั่งที่เราเตรียมไว้นี้ เหมาะสมกับผู้ที่มีจิตใจ และความประพฤติที่สะอาด ด้วยความดีเช่นนี้ ขอเชิญท่านนั่งบนที่นั่ง นอนบนเตียงเถิด เทพธิดาองค์นี้ผ่านการทดสอบนะ เทพธิดาอยู่ณที่นั้นแล้วจนรุ่งเช้า จึงได้ออกไปอาบน้ำที่สระอโนดาตก่อน สิริเทพธิดาได้ชื่อว่าเป็นผู้สะอาดทั้งกายและใจ เพราะเป็นผู้ประพฤติธรรม ทำให้เตียงที่เทพธิดานั้นนอน ได้ชื่อว่าสิริสยนะ คือเป็นเตียงที่เป็นสิริมงคล เพราะนางสิริเทพธิดาเป็นผู้มีศีลมีธรรมอันงาม มานอนก่อนผู้อื่นโอ้โห พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงสรุปให้ฟังว่า สิริเทพธิดาในคราวนั้น คือพระนางอุบลวรรณาเถรีผู้เป็นพระอรหันตเถรีรูปหนึ่งนั่นเอง คนดีมีกายสะอาดมีใจสะอาด ไปที่ไหนคนก็ชอบคนก็รักนะ